คุณผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะใส่บ็อกเซอร์หรือบางคนเขาบอกไม่ต้องใส่เลยแล้วระหว่างวันเนี่ยถ้าคุณผู้ชายไม่ใส่กางเกงในเนี่ยมันจะส่งผลให้เซ็กส์เสื่อมหรือว่าน้องชายเป็นแผลบาดเจ็บเกิดอาการจุกหรือว่าไม่ใส่แล้วมันจะส่งผลร้ายอะไรไหมคะคุณหมอหรือว่ามันกลายเป็นเรื่องดี
ใช่ค่ะกางเกงในนี่ป้องกันการบาดเจ็บนะคะและคุณผู้ชายก็เช่นเดียวกันถ้าไม่ใส่กางเกงในซิปนี่จะติดขนได้นะคะก็อาจจะมีปัญหาเยอะดังนั้นการสวมกางเกงในในเวลาทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ป้องกันน้องชายไม่ให้บาดเจ็บและขนเขินก็เยอะแยะนะคะ
อ่า อ่าอ่าค่ะ ค่ะ อืม
ซิปติดนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะก็
ค่ะ
ดังนั้นก็ส่วนใหญ่ชัญวลีคิดว่าคงไม่มีใครไม่ใส่กางเกงในในเวลาทำงานนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนนอกเวลาทำงานนั่นแหละค่ะหมายถึงเป็นเวลาส่วนตัวจะใส่หรือไม่ใส่อันนี้เป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวค่ะ
ค่ะอ่ะเอาเป็นว่ายังไงซะออกมานอกบ้านทำงงทำงานก็ใส่เอาไว้เนาะอย่างน้อยป้องกันอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้เคยได้ยินบ่อยๆนะไม่ใช่พูดเราเราสองคนพูดแล้วทางบ้านขำว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอผู้ชายรูดซิปแล้วโดนปรึกษาชูรักChuros มาเยอะนะคะโดนแล้วน้ำตาเล็ดกันไปก็มีเป็นแผลก็มีไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ
รักคืออะไร